ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังเลย อันนี้ขอชมด้วยซ้ำว่าการดูแลเร็ว รวดเร็วแล้วก็ช่างมีความรู้ ก็คือมาถึงแก้ปัญหาในตรงจุดแก้แป๊บเดียวแล้วก็เครื่องกลับมาใช้งานได้เลย ไม่ต้องรอนานค่ะทีม support ที่ดีก็คือทั้งการตลาดเรื่องหาลูกค้าเนี่ยทาง twenty-four Wash ก็คือดูแลเราตลอด ก็เลยมั่นใจที่จะเปิดร้านสะดวกซัก twenty-four Wash ด้วยค่ะ เปิดร้านซักผ้าสะดวกซักเนี่ยนะคะน่าจะเหมาะกับลูกค้าที่โรงแรมด้วย ลูกค้าที่อยู่ในเมืองด้วย คือตอนแรกต้องบอกก่อนว่าเราไม่เคยรู้ธุรกิจนี้มาก่อนว่าทำยังไงดูแลยังไงใช่ไหมคะ เราก็เลยเลือก twenty-four Wash เพราะว่าเราเห็นว่าใช้เครื่องของ Speedqueen ด้วย ดีแล้วทนแล้วก็ซักเสื้อผ้าสะอาด คือตอนแรกก็คิดเยอะเหมือนกันว่าจะทำเองหรือว่าจะแฟรนไชส์ดี แต่ด้วยความที่เราไม่เคยทำธุรกิจนี้มาก่อน เรายังไม่รู้จักเครื่องเลยว่าเราซ่อมเองไม่ได้ เราดูแลเองไม่ได้แล้วถ้ามีปัญหาขึ้นมาค่ะ เราจะเรียกช่างไหนที่ไว้ใจได้ มาดูแลเครื่องให้เรา เพราะฉะนั้นเราก็เลยไว้ใจ twenty-four Wash ให้มาดูแลนะเพราะว่าแบบช่างมีประสบการณ์ พอเข้ามาซ่อมเข้ามาดูแลเราก็ไว้ใจ ก็หนึ่งต้องดูทำเลเป็นหลักสองก็คือเลือกแบรนด์มีความมั่นคง ไม่ทิ้งเราแน่นอน ทีมช่างมีคุณภาพด้วย
สนใจเปิดร้านสะดวกซัก twenty-four Wash ติดต่อได้ตามช่องทางที่ขึ้นไว้ได้เลยนะครับ